AG ครับ อ๋อ <laughs> คุณศรีกรุงก็ ส่งนักร้องนักร้องคนมันรักก็ สู้ๆศรีกรุงหัวเราะอะไรเนาะศรีกรุง <laughs> พี่โค คนมันรักผมเคยจมน้ำเข้าใจครับ ค่ะเข้าใจเลยกลัวมากเลยแต่ตอนนี้ถ้าเกิดจะไปฝั่งธนน่ะ ไม่ยากแล้วค่ะไปฝั่งธนตอนนี้มีรถไฟฟ้า มุดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน <laughs> นั่งรถไฟฟ้ามุด รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะรถไฟฟ้าใต้ดิน เขาก็เก่งๆเนาะคนที่ทำอุโมงค์ มุดลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา มุดแบบว่าเขาน่าจะยังไงอ่ะขุดอุโมงค์อะเนาะทำอุโมงค์ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา นั่งไปแป๊บเดียวโผล่ไปโผล่แถวฝั่งธน <laughs> เวลาจะไปวัดอรุณน่ะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปนะคะไม่ต้องแบบเสียเวลาเหมือนสมัยก่อน คนมันรักก็หัวเราะมาน้องบิ๊กก็สวัสดีครับคุณป้าโกศลคนมันรักก็น้องบิ๊ก น้องบิ๊กก็สวัสดีครับพี่เอก น้องบิ๊กก็สู้ๆนะคะน้องบิ๊ก ขอบคุณน้องบิ๊กนะคะเมื่อกี้ไปบ้านน้องบิ๊กก็หัวเราะ <laughs> ขำน้องบิ๊ก เป็นคนหนุ่มอยู่ดีๆไม่ชอบนะน้องบิ๊กชอบเป็นคนแก่นะคะอยากเป็นคนแก่ <laughs> ใครอยากดูว่าน้องบิ๊กเป็นคนแก่ยังไงก็ไปย้อนหลังได้นะคะ ไปย้อนหลังน้องบิ๊กได้นะคะ ไปดูว่าน้องบิ๊กเป็นคนแก่ยังไง <laughs> เป็นคุณตาไปแล้วน้องบิ๊ก คุณเอกก็ตรงที่มันลึกจะท่วมหัวครับ <laughs> ใช่ค่ะเด็กบางทีเด็กเขาไม่รู้เรื่องค่ะคุณเอกเนาะ เล่นบางทีก็เล่นเล่นว่ายไปว่ายมา ตอนแรกๆก็อยู่ตรงตื้นๆอยู่ว่ายไปว่ายมา ก็ลอยออกไปเรื่อยๆไงลอยไปลอยไปไปอยู่ตรงลึกๆทีนี้ก็ ตะกายและทีนี้จม จะจม จะเหยียบพื้นก็เหยียบไม่ได้ เพถาก็น้องบิ๊กสวัสดีจ้าน้องบิ๊กก็สวัสดีครับคุณป้าถาปณี ขอบคุณค่ะน้องบิ๊ก <coughs> ดูอันนี้ไหม ข้อความ ข้อความข้อความ <coughs> เสียงแหบ <laughs> กินหมูทอด <laughs> กินหมูทอดแล้วเสียงแหบเลยน้องบิ๊ก ไหว้แบบนี้ก็ได้นะคะโอ้ยคุณเอก ไหว้แบบนี้ได้ก็ดีเนาะ ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะว่ายน้ำไม่เป็น ขอบคุณนะคะ แม่นางเลก็ ส่ง YouTube หัวใจกอดกอดหัวใจพลังบวก แม่นางเลทักทายน้องบิ๊ก ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะคะ20 ล้านเลิฟ ดูว่าปีนี้สงกรานต์เนาะจะจัดยังไงบ้างสงกรานต์ปีนี้ สงกรานต์ก็คงไม่ได้ไปไหนเหมือนกันสงกรานต์ <laughs> ตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละ คงไม่ออกไปไหนแล้วเพราะอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมาก ไปสู้กับคนอื่นไม่ได้ <laughs> ไปสู้กับเด็กๆไม่ได้นะคะ เด็กๆเขาไวเขามีแรงเยอะ เขาก็สนุกสนาน เดี๋ยวเราไปแล้วเขาวิ่งชน <laughs> วิ่งชนล้มมาก็ยุ่งอีก อยู่บ้านดีกว่า <laughs> ดูใน YouTube เอาเนาะว่าเขาเล่นสงกรานต์ยังไงบ้าง แต่อาจจะหาเวลาไปไหว้พระสักหน่อย ไหว้พระไปวัดไปไหว้พระไปสรงน้ำพระที่วัด หรือเดี๋ยวนี้เขามีมาเอาพระพุทธรูปเนาะมาตั้งไว้ ตามห้าง ตามสถานที่แบบสำคัญสำคัญน่ะ เราก็สามารถไปสรงน้ำได้